แต้ว ณฐพรปล่อยคลิปเต้นเด็ดกว่าเดิมช่วงกักตัวอยู่ที่บ้าน กลายเป็นเจ้าแม่แห่งแอปพลิเคชันเต้นไปแล้วสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรที่เป็นดาราคนแรกๆที่ปล่อยคลิปเต้นมาในช่วงที่ทุกคนกักตัวอยู่ที่บ้านซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมคลายเครียดที่ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยจริงๆแถมยังเป็นคนที่เต้นเก่งมากๆแม้จะมีดราม่าไปก่อนหน้านี้กับหลายคนที่ดูจะไม่ค่อยชอบลุคแซ่บๆของเธอจนถึงขั้นจะเลิกติดตามแต้วเพราะชอบแต้วในลุคหวานๆเรียบร้อยแบบเดิมซะมากกว่า แต่บอกได้เลยว่าถึงแม้จะมีดราม่าแค่ไหนแต้วก็ไม่หวั่นพอล่าสุดแต้วก็ปล่อยคลิปเต้นออกมาอีกแล้วและคลิปนี้บอกได้เลยว่าเผ็ดแซ่บเวอร์ ทั้งชุดของแต้วและ inner ในการเต้นงานนี้เอาไปเลยคะแนนเต็ม ซึ่งคลิปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีและเพียงแค่ชั่วข้ามคืนก็มีชาวโซเชียลพากันแห่เข้ามาดูเป็นจำนวนมาก แม่เป็นนางเอกที่มากความสามารถจริงๆและทุกครั้งที่เต้นก็ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสุขมากด้วย